ไอ้วะ
ฝุ่นเนื้อดำๆข้างหลัง ดูดฝุ่นเอา
นี่บ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่เสร็จเอาโอเคทำความสะอาดได้
เอาขึ้น
โอเคได้ทำความสะอาดเอาดูดฝุ่น ส่วนข้างหน้าถอดออก
อยู่นี่ หนังเปื่อน
เนื้อแดงเลยเราต้องทำความสะอาดให้มันกลายเป็นสีใหม่ให้เบิด ขอบประตูนี่ก็แดงเบิดเลยเดี๋ยวเราค่อย ถอดมาสิไปทำการซักทำความสะอาด
อย่าบอกไปอย่ามาใส่หนา
ใส่โบกหนาม <laughs> พอผัวได้ครบทุกอัน ข้างหน้าคือแบบโอ้หน้า ต้องทำความสะอาดออกอย่างดีเลย แดง วันนี้ก็ต้องดูด เป่าฝุ่น เดี๋ยว โอเคเดี๋ยว เจอกันทำความสะอาดอย่างหล่อ ตอนนี้ยังไม่หล่อนะครับผม สวัสดีครับ เป็นไปตามขั้นตอนครับผม ครับ ภรรยาผมจะเป่าครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายหน้าภรรยาผมนะครับ ภรรยาผมจะเป่าเลยครับ เป่าเลยครับที่รัก ที่รักเป่าเลยบริไทยนะ แต่เร็วถ่ายแต่ช่วงแขนลงมา เอาเป่าให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเร็วบ่เห็นไหนยี่เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง โอเคเป่าครับ ตอนนี้เราต้องเป่าฝุ่นเป่าอะไรก่อนขั้นตอนอื่นนะครับ โอเคครับ เห็นแต่มือภรรยาแล้วภรรยาผมไม่อยากให้เห็นหน้านะครับผม ภรรยาผมจะเป่าพวกฝุ่นที่มันเกาะตามปากกูครับผม โอเคครับนะฮะขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะทำการนะฮะ ซักทำความสะอาดที่รอง เท้าที่รองพื้นนะครับ ที่รองพื้นรถยนต์นะครับโอเคครับตอนนี้ยังสกปรกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับความสะอาด นะครับขั้นตอนนี้คือ ทางเจ้าหน้าที่นะฮะเขาจะทำการดูดฝุ่นนะครับผม นะครับดูดฝุ่นภายในด้วยฝุ่นภายในนะฮะ สังเกตได้คือภายในจะมีฝุ่น จะมีเศษขนมเศษอาหารเศษต่างๆ ที่เราเอาขึ้นรถนะหรือเศษฝุ่นที่ติดเท้าเราขึ้นมานะครับผม ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเอามือหยิกนะเขาก็จะใช้ดูดนะครับ เหมือนเขาจะหยิกตลอดเวลานะครับ เหมือนเขาโดนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ <laughs> ได้แล้ว โอเคครับ นะฮะ เราทำการซักเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เรียงๆไว้นี่ฮะ ก่อนเราขึ้นแล้วก็จะเคลือบด้วย ตัวเคลือบแว็กนะครับ ตัวเคลือบหนังนะครับ เพื่อให้ สภาพของ การใช้งานมันใช้ได้นานครับ เพราะว่าเราต้องเคลือบแว็ก เคลือบแว็กหนังนะฮะไม่ให้หนังมันเสื่อมสภาพเร็วนะฮะ การล้างคือมันจะทำให้ เนื้อผิวของหนัง นะฮะที่ เขาเย็บมานี่มันจะเสื่อมสภาพครับแล้วก็จะเป็นลอกรุ่นได้ครับแต่ถ้าเรา ล้างแล้วก็ ทำให้แห้งแล้วก็เคลือบด้วยแว็กหนังมันก็จะ ทำให้สภาพการใช้งาน ยาวนานนะครับโอเคครับยังไงก็ รอหลังจากล้างเสร็จแล้วเราจะนำขึ้นรถครับผมสวัสดีครับ โอเคไป